วันนี้ครับชินสแกนโกงมีเรื่องราวของสมาชิกกองทุนเงินล้านและก็กองทุนกทบนะครับจำนวน 6,800 คน เฉพาะในพื้นที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ได้มาร้องทุกข์นะครับเนื่องจากมีเจ้าหน้าที่ธนาคารแห่งหนึ่ง ซึ่งดูแลกองทุนแห่งนี้ ยักยอกทรัพย์สิน ยักยอกเงินกองทุนไป 30 ล้านบาทด้วยกัน และก็หลบหนีหายไปนะครับตอนนี้ทางกองทุนได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก เดี๋ยวมาติดตามเรื่องนี้พร้อมกันได้ใน ชินแฉทุกกลโกง โกงที่ไหนเราไปที่นั่นในชินสแกนโกงครับ นายอนันต์แย้มสมัยผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองแค่หมู่ 15 ในฐานะประธานกองทุนหมู่บ้านหรือกทบ พบว่าเมื่อวันที่ 11 สิงหาคมที่ผ่านมา มีเงินเหลืออยู่ในบัญชีกองทุนเพียง 2,000 บาท จากที่มีการฝากเอาไว้ 180,000 บาท จนเมื่อไปสอบถามกับทางธนาคาร ได้รับคำตอบกลับมาว่า คนที่ชาวบ้านเอาเงินไปฝากนั้น ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของทางธนาคาร แต่เป็นแม่บ้านของธนาคารแห่งนี้เท่านั้น ทำให้ชาวบ้านเกิดความสงสัย เพราะได้ยื่นเอกสารสำคัญ และฝากเงินกองทุนกับแม่บ้านรายนี้อยู่หลายปี นอกจากนี้ทางผู้ใหญ่บ้านยังพบความผิดปกติจากกองทุนหมู่บ้านอีกหลายหมู่บ้านจำนวน 38 กองทุน พบว่ามีการปรับแก้รายการสมุดบัญชี ด้วยการใช้เครื่องพิมพ์ดีดแทนระบบคอมพิวเตอร์ เพื่อตบตาให้เหมือนว่ามีเงินเข้าบัญชีตามปกติ และเชื่อว่าต้องทำเป็นขบวนการอย่างแน่นอน
ซึ่งมาดูที่สมุดบัญชีแล้ว มันเป็น ลักษณะการปรับสมุดโดยการพิมพ์ดีด แล้วก็เข้าไปเช็ค statement ในธนาคาร มันก็เหลือเงินแค่ 2,000 กว่าบาท ของเราก็ปิดงบไปด้วยความเรียบร้อยเมื่อ 3-4 เดือนแล้วเรียกว่าของเราจะไม่ได้มีปัญหา ทีนี้พอไปดู สมุดบัญชีนี่โอ้ เกิดความเสียหายเลยครับ
เบื้องต้นนะครับมีการตรวจสอบแล้วทางสภ.กุฉินารายณ์รวบรวมหลักฐานและก็ขอศาลอนุมัติออกหมายจับแม่บ้านหรือว่าเจ้าหน้าที่ธนาคารแห่งนี้ที่มีการยักยอกทรัพย์สินไปประมาณ 30 ล้านบาทด้วยกันนะครับโดยเบื้องต้นข้อหาที่แจ้งก็คือการยักยอกทรัพย์และปลอมแปลงเอกสารขณะนี้อยู่ระหว่างการจับกุมตัวครับ ด้านนายสุภสิทธิ์กเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าทางผู้บริหารระดับสูงของธนาคารได้เข้ามาชี้แจงเบื้องต้นสั่งย้ายเจ้าหน้าที่ของธนาคารออกไปแล้ว 3 คน ส่วนแม่บ้านต้นเหตุนั้นอยู่ระหว่างหลบหนีได้ถูกชาวบ้านแจ้งความเอาไว้ 36 คดี และมีมูลค่าความเสียหายไม่น้อยกว่า 28 ล้านบาท
ทางคณะกรรมการได้มีการแต่งตั้ง คณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงกรณีผู้มี ส่วน เกี่ยวข้องหรืออาจมีส่วนเกี่ยวข้องในการดำเนินการในครั้งนี้และก็ คณะกรรมการตรวจสอบความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับขณะนี้ได้มีการ ย้ายผู้บริหารและผู้ช่วยนะครับผู้บริหารกับเจ้าพนักงาน ออกจากพื้นที่ไปจำนวน3คน ในส่วนการตรวจสอบความเสียหายที่เกิดขึ้นขณะนี้พบว่ามีทั้งหมด31กองทุน เป็นเงิน18ล้านบาทเศษ นะครับและก็ยังมีอีกบางกองทุนกำลังส่งเอกสารที่จะให้คณะกรรมการชุดตรวจสอบความเสียหายนี้ได้เข้าไปดำเนินการนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็มายืนยันว่าขอให้พี่น้องประชาชนนะครับที่ท่านสุจริตทุกกองทุนนะครับทางธนาคารท่านก็จะได้มาเยียวยาที่ช่วยเหลือในโอกาสต่อไปในชั้นนี้ก็ขอให้คณะกรรมการได้ทำการตรวจสอบถึงความเสียหายต่างๆและดำเนินการกับผู้กระทำผิด ในครั้งนี้ ต่อไปก่อนนะครับในเรื่องของความเสียหายก็เหมือนผมยืนยันเมื่อกี้นะครับว่าท่านก็ยืนยันว่าท่านจะดูแลพี่น้องประชาชนตามหลักสุจริตทุกคน
ส่วนเบื้องต้นครับทางผู้บริหารของธนาคารดังกล่าวเนี่ยมีการสั่งให้ตรวจสอบความเสียหายทั้งหมดแล้ว เพื่อเข้าสู่กระบวนการแก้ไขและก็เยียวยาให้กับสมาชิกกองทุนกันต่อไปด้วยนะครับ ส่วนใครที่มีเรื่องราวร้องทุกข์ถูกโกงส่งมาได้ทางเพจข่าว Workpoint 23 และเราจะแฉทุกกลโกงในชินสแกนโกงครับ